สวัสดีครับ ผมบอย BORN TO BEER นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมามาดูคลาส academy ของเราที่เราเปิดสอนนะครับ สอนกันที่ Capital ไทโชนะครับผม อยู่แถวไซม้านะ ตรงนี้ก็จะเป็นถังหมักเนาะที่นี่เป็น brewpub ด้วยนะครับ ก็คือผลิตถูกต้องตามกฎหมายนะ เดี๋ยวไปดูข้างใน นี่เป็นบรรยากาศในห้องเรียนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ที่เราใช้สอนนะครับ อันนี้ก็เป็นที่นั่งเนาะ สำหรับจัดเตรียมไว้ให้นักเรียนนะครับ สอนผ่านโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ในการสอนนะครับมีทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเนาะ ปฏิบัติก็ใช้หม้อต้มไฟฟ้าขนาด เจ็ดสิบ ลิตรนะครับ ก็จะเป็นวัตถุดิบที่บดมอลต์ของมอลต์แล้วก็สอนปรุงน้ำด้วยนะครับ ก็ในคลาสก็มีสอนการออกแบบสูตรเบียร์ด้วย ก็เรียนแถวไซม้าซอยเจ็ดร้าน Capital ไทโชนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาเรียนกันได้นะครับผม เดี๋ยวเข้ามาดูกันได้นะครับ ข้างนอกข้างหลังสิ่งที่เราอยากได้คือ เอนไซม์ จนผ่านไปสักประมาณวันหนึ่งยีสต์จะเริ่มกินน้ำตาล ไฟมันตัดแล้ว
อ๋อใส่ไปในกลวยนี้
อ่าเพียบเลย ไอ พี เอ ก็มีหลาย ไอ พี เอ มากเลยการด้วย เช่นถ้าเป็น ไอ พี เอ คุณต้องเลือกใช้ฮอปประเภทนี้ โอเคครับ เพื่อนๆ คนไหนสนใจอยากเรียนทำเบียร์กับ BORN TO BEER Academy นะครับ ก็สามารถพิมพ์คำว่าสนใจไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ รอบต่อไปจะเป็นวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับ รอบนี้จะสอนที่ Capital Taicho นะครับ ส่วนรอบถัดไปอีกรอบนึงก็จะเป็นวันที่ สิบสอง ตุลาคมนะครับ รอบนี้จะสอนที่ Blue Wave บางแคนะครับผม